สวัสดีครับ พบกันคลิปแรกในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับ ในวันนี้ก็ เอ่อ ผมได้หยิบไม้ตัวที่ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็มี เอ่อ หลายๆท่านคอมเมนต์อยากให้ผมลองหยิบมารีวิวดูเมื่อเทียบกับพวกไม้ตระกูล Nanoflare ตัวอื่นๆที่ผมมีการใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับ ว่าในปัจจุบันเนี่ยตัว เอ่อ Nanoflare หนึ่งพัน แซด เนี่ยยังสามารถเล่นได้ไหม แล้วก็ความยากง่ายในการเล่นเป็นยังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มแรกที่ลูกดาดนะครับ ก็ความรู้สึกแรกเลยต้องบอกว่าตัว หนึ่งพัน แซด เนี่ยเป็นไม้ที่ดาดค่อนข้างสบายนะ ในความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับ จริงๆต้องบอกว่าตัว พัน แซด เนี่ยผมเคยใช้มานานแล้วเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าช่วงนั้นเนี่ยเรายังรีดประสิทธิภาพมันไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็มีโอกาสก็เลย เอ่อ ได้กลับมาลองใช้อีกทีนึง รู้สึกว่าในเรื่องของลูกดาดเนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียงกับตัว แปดร้อย Pro นะครับ แต่รู้สึกได้เลยว่าตัวหัวมันเนี่ยจะมีความเบากว่าเนาะ แล้วก็ตัวไม้เนี่ยมันค่อนข้างแข็ง เวลาเราบังคับออกไปเนี่ยลูกจะสังเกตว่าไม่ล้นเลยนะครับ สามารถ control ได้โดยง่ายนะครับ แต่ก็แลกมากับความรู้สึกกระด้างนิดนึง จะมีความรู้สึกได้เลยว่าตัว ตัวไม้อะครับ มันมีความกระด้างกว่าตัว แปดร้อย Pro นะครับ คราวนี้มาส่วนในตัวลูกเซฟกันบ้างนะครับ จะสังเกตว่าลูกเซฟเนี่ย เอ่อ จังหวะที่ผมปะทะลูกเนี่ย ผมจะมีความที่ต้องเค้นในระดับนึงนะ เพราะด้วยตัวที่ว่าหนึ่งคือก้านมันค่อนข้างแข็ง เรียกว่าแข็งไปเลยแล้วกัน นะ <laughs> ครับ สำหรับผมมันน่าจะแข็งที่สุดของตระกูล Nanoflare ที่ผมเคยตีมาแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าเราต้องเค้นมันในระดับหนึ่งเพื่อที่จะให้ลูกมันไปถึงเส้นหลังนะครับ แต่ก็ในเรื่องของการ control ความล้นเนี่ยรู้สึกว่า control ได้ดีนะครับ ลูกออกไปวิถีค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเราสะบัดเร็วออกแรงกระชับจังหวะสุดท้ายเร็วเนี่ยลูกมันก็จะออกไปด้วยความเร็วนะครับ แต่ถ้าสมมติเราตีแบบเอื่อยๆช้าๆเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าลูกมันจะลอยแบบเต้งเท้งอยู่ในอากาศเนี่ยค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ มันจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยสามารถรับได้ง่ายเลยถ้าถ้าที่ผมสังเกตมา แต่ในเรื่องความแข็งนี่ต้องยอมรับเลยว่าตัว พัน แซด นี่แข็งจริงๆนะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นในส่วนของตัวลูกตัดนะครับ ลูกตัดเนี่ยจริงๆเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบในตัว พัน แซด นะครับ ต้องยอมรับตามตรงว่าเมื่อก่อนเนี่ย เอ่อ ด้วยทักษะเองหรืออะไรเองเนี่ยผมยังอาจจะหยอดไม่ถูกวิธีตีไม่ถูกวิธีนะครับ มันเลยทำให้รู้สึกว่าเรารีดประสิทธิภาพของมันออกมาไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยพอเรามีโอกาสได้มาใช้มันอีกทีนึง แล้วก็เราตัดแบบถูกวงแล้วเนี่ย เอ่อ เวลาที่เราตัดไปเนี่ยมันค่อนข้างคมเลย จะแทบไม่ต่างกับตัว แปดร้อย Pro ที่ผมใช้งานอยู่เป็นประจำเลย มีความรู้สึกว่าลูกตัดมันเนี่ยค่อนข้างคม แล้วก็ไม่ค่อย error นะครับ แล้วก็ลูกค่อนข้างมุดเลยนะครับ คราวนี้ในส่วนของลูกบุกบ้างนะครับ อย่างลูกตบเนี่ยก็ ชัดเจนเนาะด้วยตัวที่ว่าหัวมันไม่มีน้ำหนักนะครับ แล้วก้านมันค่อนข้างแข็งก็คือถ้าเราตบแบบเต็มแรง full swing ใช้ไหล่ตบเนี่ยบอกได้เลยว่าแรงที่มันออกไปเนี่ยสวนทางกับ ตัว ความเหนื่อยที่เราทุ่มไปมากๆนะครับ ผมรู้สึกได้เลยว่า ผมตบสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ว่าพอ ความแรงที่มันไม่ทำไม่ถึงก้านมันขยับอะครับ มันทำให้รู้สึกว่าเราออกไปร้อยแต่ว่าลูกที่มันออกไปจริงๆอ่ะผมคิดว่าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ทีนี้ผมเลยลองพยายามที่จะเปลี่ยนนะครับ เรามาตบด้วยการใช้ข้อมือสะบัดแทน จะสังเกตว่าลูกมันออกไปค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ เอ่อมันเฟล็กจังหวะสะบัดเนี่ยมันทำให้ลูกเร็วลูกคม แล้วก็ออกไปจากหน้าไม้ได้ค่อนข้างไวนะครับ แต่ก็จะสังเกตได้เลยว่าคุณโอ๊ตเนี่ยจะรับมาค่อนข้างง่ายนะ ลูกมันไม่ค่อยมีน้ำหนักเวลาบุกสักเท่าไหร่นะครับ จะไม่เหมือนกับตอนที่ผมใช้พวกตัว แปดร้อย Pro นะครับ ผมรู้สึกว่า แปดร้อย Pro เนี่ยผมรีดประสิทธิภาพได้ดีกว่านี้นะครับ คราวนี้มาถึงในส่วนของลูกรับบ้างนะครับ อันนี้ผมก็ให้คุณโอ๊ตตบมาเนาะ แล้วผมเป็นฝ่ายรับ ก็จะสังเกตว่ารับกลับไปไม่ได้ยากมากนะครับ จังหวะที่เราสะบัดคืนไปก็ถึงหลังได้โดยไม่ยากนะครับ แต่ก็ด้วยความที่ผมมีความรู้สึกว่าหน้าไม้มันอาจจะไวกว่า แปดร้อย สักนิดนึงที่ผมใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับ มันจะมีบางจังหวะที่ยังมีการตีแก๊กแล้วก็ตีแป๊กอยู่บ้างนะครับ แต่ก็โดยรวมรู้สึกว่าไม่ได้ปรับตัวเยอะจากตัว แปดร้อย นะครับ เป็นไม้ที่น่าใช้อีกไม้หนึ่งนะครับ ถ้าสำหรับผมในช่วงนี้นะครับ แต่ก็ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะบอกว่ามันก็ยังต้องใช้แรงมากกว่าตัว แปดร้อย ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเราเทียบกันตรงลงแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าตัว แปดร้อย ที่ผมใช้งานอยู่เป็นประจำเนี่ยยังมีความรู้สึกในการ ตีที่ค่อนข้างสนุกกว่าแล้วก็สบายกว่านะครับ คราวนี้พอเรามาตีในรูปแบบที่เป็นเกมเนี่ยจะสังเกตว่าลูกบุกของผมเนี่ยจะค่อนข้างเปลี่ยนนะครับ เราจะไม่ได้ตบเป็นลักษณะเป็น full swing ท้ายคอร์ตแล้ว เราใช้เป็นลักษณะการกระแทกวางจิ้มแล้วก็ตบโดยใช้ข้อมือแทนนะครับ จะสังเกตว่าลูกมันออกไปค่อนข้างไวนะครับ วิถีมันค่อนข้างดีนะครับ แต่ก็ จะรู้สึกได้เลยว่ามันจะไม่มีพลังเหมือนกับการตบ แบบ full swing นะครับ แต่ก็ในเรื่องของการวางนะครับ ในเรื่องของการหยอดอะไรเงี้ยผมก็ถือว่ามันค่อนข้างดีนะ เพราะว่าด้วยการที่ตัวหน้าไม้มันเนี่ยค่อนข้าง เรียวแบบความรู้สึกผมคือมันเร็วมากนะครับ บวกกับตัวก้านที่มันแข็งเนี่ย จังหวะที่เราวางไปเนี่ยมันไม่มีความล้นให้เห็นเลยนะครับ ถ้าเทียบกับพวก เจ็ดร้อย หรือ เจ็ดร้อย Pro เนี่ยต่างกันสิ้นเชิงนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้นะครับ พอมาใช้งานไม้ตัว พัน แซด อะเนาะ ก็คือ เวลาที่เราตีแป๊กตีแก๊กหรือว่าตีแบบ error เนี่ยครับ มันจะมีความรู้สึกได้เลยว่าแรงปะทะเนี่ยมันถูกส่งจากไม้นะครับ มาถึงที่แขนเราอย่างชัดเจนนะครับ มันทำให้บางทีเนี่ยเวลาที่เราตีเนี่ยมันจะต้องมีการตั้งใจเล่นมากๆเลย เวลาโดนตีแป๊กตีแก๊กเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าโอ้โหแรงสะท้านเนี่ยมันมาถึงที่แขนเลยนะครับ อันนี้สรุปในภาพรวมนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นการที่ผมกลับมาใช้ไม้ พัน แซด ในรอบหลายๆเดือนนะครับ จริงๆผม ผมเนี่ยไปซื้อตัว พัน แซด เนี่ยมาตั้งแต่ช่วงประมาณ น่าจะเดือน หก ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในช่วงที่มันเปิดตัวใหม่ๆเลย ผมมีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นก็เลยหิ้วกลับมานะครับ คราวนี้พอเอามาเล่นแรกๆเนี่ยต้องยอมรับตามตรงว่าตีไม่ไหวครับ รู้สึกว่าตีแล้วมันไม่ไป มันต้องเค้นตบ ไม่มีประสิทธิภาพบุกไม่ได้เลยนะครับ อันนั้นเป็นความรู้สึกแรก first impression เลยที่ผมรู้สึกกับไม้ตัว พัน แซด มันทำให้ผมเลย มีความรู้สึกว่าไม้นี้เป็นไม้ที่เล่นยากมากๆนะครับ แล้วก็อาจจะแบบเกินความสามารถที่ผมจะเล่นได้ คราวนี้พอมีโอกาสได้กลับมาเล่นเนี่ยก็หลังจากที่เราอาจจะมีการ improve ในเรื่องของทักษะหรือ skill อะไรบางอย่าง ก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นไม้ที่พอเล่นได้ แต่ก็บอกได้เลยว่าไม่แนะนำสำหรับมือใหม่มากๆนะครับ หรือมือสมัครเล่นเองเนี่ยก็เป็นไม้ที่ รีดประสิทธิภาพออกจากมันเนี่ยได้ยากมากๆนะครับ อาจจะต้องเป็นระดับนักกีฬาหรือคนระดับผู้แข่งขันหรือคนที่ เอ่อ ตีแบดแบบเป็นประจำนะครับ อาจจะไม่ได้ user friendly นะครับ สำหรับผมก็โดยรวมก็ถือว่าเป็นไม้ที่ ไวนะครับ แล้วก็แข็ง นะครับ แล้วก็ มีความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับ แต่ก็ จากที่ผมเล่นวันนี้ก็สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่า ก็คงเก็บเข้ากระเป๋าเหมือนเดิม <laughs> อยู่ในคอลเลกชันสะสมนะครับ ก็คงยังไม่ได้เอาเป็นไม้ที่จะเอามาใช้งานตีทั่วๆไปในก๊วนนะครับ เพราะรู้สึกว่า เอ่อ ยังชอบตัว แปดร้อย Pro หรือตัว เจ็ดร้อย Original มากกว่านะครับ รู้สึกว่าแรงที่เราใช้ไปเนี่ยมันยังไม่ ได้ไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนของช่วงสุดท้ายนะครับผมเอา เอ่อ การเปรียบเทียบไม้ดูเนาะ ระหว่างด้านซ้ายจะเป็นไม้ พัน แซด นะครับ ส่วนด้านขวาก็คือจะเป็น แปดร้อย Pro ที่ผมใช้งานอยู่เป็นประจำเนาะ ก็ผมเริ่มจากลูกดาดก่อนนะครับ ก็จะสังเกตเห็นความแตกต่างเพียงเล็กน้อยเนาะ ในส่วนของลูกตัดนะครับ ก็จริงๆอย่างที่ผมเรียนแจ้งก็คือแทบไม่เห็นความแตกต่าง เพราะว่าผมรู้สึกว่าทั้งคู่เนี่ยตัดได้ค่อนข้างดี แล้วก็ เอ่อ error ค่อนข้างน้อยนะครับ รู้สึกได้เลยว่าลูกมันมุดแล้วก็มีความคมนะครับ อาจจะเป็นด้วยการที่ก้านมันมีความแข็งในระดับหนึ่งนะครับของทั้งสองไม้ นะครับ ส่วนลูกบุกนะครับ ก็จะสังเกตได้เลยว่า เอ่อ อย่างผมเนี่ยจะ จะถนัดบุกในลักษณะที่แบบใช้ไหล่ด้วยก็ แปดร้อย Pro น่าจะตอบโจทย์ผมมากกว่าจริงๆนะครับ ถ้าเราดูจากในคลิปเนี่ยที่ผมเทียบกันให้เห็นจะๆเลยเนี่ย ตัวลูกบุกของ แปดร้อย Pro เนี่ยจะมีพลังมากกว่านะครับ เทียบกับตัว พัน แซด ที่ตีในความแรงเท่าๆกัน นะครับ ก็นะครับในวันนี้ก็สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากๆ ก็ ถือว่าผมได้ลองหยิบตัว พัน แซด ออกมารีวิวนะครับ ตามที่หลายๆ หลายๆท่านเนี่ยอยากให้ผมลองนะครับ ก็สำหรับไม้ต่อไปจะเป็นไม้ไหนนะครับ หรืออยากให้ผมรีวิวไม้ไหนเนี่ย สามารถคอมเมนต์แล้วก็ให้คำแนะนำผมไว้ด้านล่างนะครับ ผมยินดีมากๆที่ได้รับคำแนะนำจากทุกท่านนะครับ แล้วก็ผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มั่นใจได้เลยว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่รับชมจนจบนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
นามแบบฉันพร้อมไม่มีคิด CHANVNK นี่คือทางของฉัน สนามเล็กหรือใหญ่ฝันนี้ต้องถึงฝั่ง